เก็บตกกัน ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อวานนี้ ต้องบอกเลยตอนนี้ ภูมิใจไทย ดูจะเป็นพรรคการเมืองที่เข้มข้นที่สุดในการที่จะตรวจสอบ นายกและรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่ภูมิใจไทยถอนตัวมา ขณะที่ฝั่งรัฐบาลบอกไม่ได้ถอนถูกถีบออกไป อันนี้ก็แล้วแต่จะมอง ขณะที่พรรคภูมิใจไทยมีความดุเดือดในแง่การตรวจสอบ ตั้งแต่เรื่อง อภิปรายไม่ไว้วางใจ มีมติตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเปิดสภาปุ๊บจะยื่น ประเด็นปัญหาก็คือว่าโดยลำพังเสียงของภูมิใจไทย 69 ไม่พอ ถ้าเป็นรวมพรรคอื่น ก็จะมีพรรคประชารัฐซึ่งตอนนี้เหลืออยู่สัก 20 ถึงไหม แล้วก็มีพรรคเป็นธรรม1คน ไทยสร้างไทยไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
ไม่ถึง 99 คน จำเป็นจะต้องมีเสียงของพรรคฝ่ายค้านใหญ่ก็คือพรรคประชาชน ถึงกระนั้นก็ตามที ก็ต้องตามดูความเคลื่อนไหวดีของภูมิใจไทย มุมหนึ่งเนี่ยขณะนี้จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกมุมหนึ่ง ที่ศาลรัฐธรรมนูญ กำลังจะพิจารณารับหรือไม่รับ วันนี้เนี่ย คำร้องสว ก็ถูกโยงมาจากพรรคภูมิใจไทย ขณะเดียวกัน การเมืองมันก็มาถึงจุดที่มีรายงานข่าวอีกเหมือนกัน ว่า ในส่วนของกกต.คณะที่ 26 ที่มีการเรียกไป100 กว่าคนเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ทั้งสว ทั้งคนที่ไม่ได้เป็นสว ในจำนวนนี้มีคุณอนุทิน คุณเนวินคุณชัยชนก และอื่นๆเห็นว่าจะสรุปในกกต.เนี่ย ภายในเดือนนี้นะครับ
อืม
สรุปอนุกรรมการกกต.แต่แน่นอนมันไม่จบ เพราะมันต้องมีอีก2ขั้น ขั้นของอนุกรรมการกลั่นกรอง ถ้าอนุ 26 ทำเสร็จ
อืม
แล้วก็เข้ากกต.ใหญ่
อืม
แต่มันจะมา อนุชุด 26 ที่เรียกใครต่อใครไปชี้แจงเนี่ยจะสรุป
ค่ะ
ภายในเดือนนี้ เห็นว่าอีกวันสองวันนี้ช่วยได้ซ้ำไปอันนี้ตามกันดู ทุกอย่างมันก็จะงวดเข้ามา ขณะที่เราดู ภูมิใจไทย มีความตื่นตัวมาก กับการที่จะตรวจสอบ โฆษกพรรคก็ดี หรือลูกพรรค ออกมาบอกในทิศทางเดียวกันเนี่ยน้องไบรท์ยกเป็นตัวอย่างเอาคุณแนนหน่อยโฆษกพรรค
คุณแนนบุญธิดาสมชัยค่ะบอกเลยค่ะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยกร่างญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตามมาตรา 151 แล้วก็จะเสนอให้ทางพรรคประชาชนพรรคพลังประชารัฐพรรคเป็นธรรมและพรรคไทยสร้างชัยเนี่ยได้พิจารณา ว่ามีเหตุผลเพียงพอที่จะร่วมลงชื่อในญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งคุณแนนบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยพลังประชารัฐเห็นด้วยในหลักการค่ะเพราะว่านายกมีพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นภัยต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรไทยแล้วก็เป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่ออธิปไตยและดินแดนของรัฐสำคัญที่สุดก็คือกระทบต่อจิตใจของประชาชนคนไทยทั้งชาติที่ไม่อาจไว้วางใจให้นายกบริหารประเทศต่อไปได้อีกแล้ว คือในมุมของภูมิใจไทยคุณแนนในฐานะโฆษกบอกอันนี้มันร้ายแรงมันมีความสำคัญต่อราชอาณาจักรไทยอธิปไตยดินแดนและเกียรติภูมิของรัฐและศักดิ์ศรีของประชาชนชาวไทยมากที่สุด ไม่มีเรื่องไหนจะมีผลกระทบมากและร้ายแรงเท่าเรื่องที่นายกรัฐมนตรีไปพูดจาเจรจาแบบสมยอมให้กับผู้นำของชาติที่กำลังมีข้อพิพาทกับประเทศไทยถึงกับเรียกตัวเองและผู้นำของชาตินั้นว่าเรา ก็คือเหมือนอยู่ข้างเดียวกันเพราะเรียกรวมกันว่าเราทุกคนที่ได้ฟังเข้าใจได้ทันทีว่าขณะคุยโทรศัพท์กันนั้นนายกไทยเป็นพวกเดียวกันกับสมเด็จฮุนเซนและทหารกัมพูชาที่กำลังรุกรานดินแดนของประเทศไทยและถูกตอบโต้จากทหารไทยด้วยอาวุธ มาตรการปิดด่านนายกรัฐมนตรีของไทยกลายเป็นไปตำหนิแม่ทัพของไทยเองว่าทำเอาเท่ แล้วก็บอกว่าแม่ทัพเป็นฝ่ายตรงข้ามกับนายก อีกทั้งพยายามจะกดดันให้แม่ทัพภาคที่2เปิดด่านตามที่สมเด็จฮุนเซนต้องการซึ่งนายกรัฐมนตรีรับปากไว้ว่าอยากได้อะไรจะจัดการให้หมด บอกพฤติกรรมของนายกเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่พรรคภูมิใจไทยจะเสนอให้สสไทยอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีที่คนไทยไม่ไว้วางใจแล้ว ผลโพลที่ออกมาน่าจะหมายถึงท่านหมายถึงนิด้าโพลอะค่ะไม่ได้สะท้อนความนิยมในตัวท่านเลยมันลดลงมาจาก 30% เหลือแค่ 9% มันแสดงให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนให้กับนายกรัฐมนตรี ถ้ามีการสำรวจว่าคนไทยไว้วางใจให้นางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เราน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ บอกต่อไปด้วยนะคะบอกสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือนายกยังไม่รู้สึกว่าทำอะไรผิดต่อประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเสียหายมากแค่ไหนและไม่รู้ว่าประชาชนไม่พอใจท่านด้วยเหตุอะไร ท่านขออภัยที่ถูกเขาอัดคลิปเสียงมาปล่อยแต่ท่านไม่เคยขอโทษต่อสิ่งที่ท่านทำให้ประเทศไทยเสียเกียรติภูมิคนไทยต้องเสียศักดิ์ศรีชาวบ้านตามแนวชายแดนและคนทำธุรกิจการค้าชายแดนต้องเดือดร้อนเสียหายมากแค่ไหน ทั้งหมดนี้คือความเสียหายที่ประเทศไทยและประชาชนได้รับจากการกระทำของท่าน ถ้านายกรัฐมนตรีมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เป็นเพราะประชาชนทั้งประเทศเข้าใจผิดกันไปเองตามที่ท่านคิดและเชื่อแบบนั้นก็ขอให้ท่านมาชี้แจงในสภาให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้แทนของประชาชนได้พิจารณาตัดสินใจ ว่าสมควรจะไว้วางใจให้ท่านทำงานเป็นนายกของประเทศไทยและของคนไทยต่อไปหรือไม่ บอก
นี่
ถ้าท่านไม่ต้องการให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาต่อต้านท่านนอกสภา และก็เป็นเงื่อนไขที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครต้องการขอให้ท่านใช้เวทีสภาเป็นเวทีชี้แจงและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ท่านสมควรทราบว่าการเปิดอภิปรายลงมติไม่ไว้วางใจนายกเป็นเวทีที่รัฐธรรมนูญสร้างไว้ให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ใช้ชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงการทำงานของรัฐบาลเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจและเดินหน้าต่อไป
นี่ ขณะที่เมื่อวานเหมือนจะเป็นคุณจุลพันธ์ใช่ไหม
คุณ
อมรวิวัฒน์
จุลพันธ์ค่ะ
ที่บอกว่ารวมเสียงให้ได้ก่อนเถอะ
อ๋อ
คล้ายๆกับว่า
ใช่ใช่ใช่
ลำพังเฉพาะภูมิใจไทยกับพรรคฝ่ายค้านที่เหลือเนี่ยไม่ถึง
คือคุณจุลพันธ์เนี่ยบอกว่า ต้องรอดูว่าในกระบวนการยื่นมันครบถ้วนหรือเปล่าสภาเปิดสัปดาห์นี้ต้องเข้าชื่อกันให้ครบถ้วนการเข้าชื่อครบถ้วนมันคือ1ใน5ก็คือ99คนเข้าใจว่ายังไม่ครบแต่มันเป็นสิทธิ์ของพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าแต่ละพรรคจะหารือจะมีข้อสรุปตรงกันอย่างไรถ้าเป็นอย่างณขณะนี้ก็คงยังไม่ได้อภิปราย เพราะว่าพรรคประชาชนก็อาจจะมองว่าเขาเพิ่งอภิปรายมาแล้ววัตถุประสงค์ของพรรคประชาชนอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกก็คือเข้าใจว่าทางพรรคประชาชนอยากจะยุบสภาไงคะก็เลยโจทย์มันต่างกันกับทางภูมิใจไทยพรรคประชาชนก็อาจจะไม่ได้ร่วม
ของทางพรรคภูมิใจไทยก็ต้องดูเรื่องของจังหวะเวลาสภาเนี่ยจะเปิดสัปดาห์นี้แล้วก็ต้องมีการเข้าชื่อกันให้ครบถ้วนคือ1ใน5ตามรัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยตอนนี้ก็99นะครับเข้าใจว่ายังไม่ครบนะครับเพราะว่าก็เข้าใจ ทุกฝ่ายครับแม้แต่พรรค ประชาชนเองก็อาจจะมองว่าเพิ่งอภิปรายมาแล้ววัตถุประสงค์ของพรรคประชาชนอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกนะครับโจทย์มันต่างกันเพราะเวลาที่ยื่นอภิปราย151เนี่ยมันจะเกิดในเรื่องของการที่นายกจะไม่มีอำนาจในการยุบสภา ก็ต้องรอให้ลงมติเสร็จสิ้นก่อนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สิทธิแต่ละฝ่ายที่สามารถทำได้และคงต้องไปหารือกันเองยืนยันครับเราพร้อมในการชี้แจงทุกประเด็นอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ห่วงในเรื่องของข้อสงสัยจริงๆดีด้วยซ้ำนะครับหากมีการยื่นอภิปรายในประเภทใดเข้ามาลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดเวทีให้ทางรัฐบาลได้ชี้แจงด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พร้อมคณะรัฐมนตรีเองก็พร้อมนะครับในส่วนของภูมิใจไทยเองก็รอดูครับว่าสุดท้ายเขาจะรวบรวมเสียงได้ครบไหม
ขณะที่ พรรคประชาชน ฟังจากหัวหน้าพรรคเมื่อวานนี้ บอกไม่ได้เห็นต่างอะไร เพียงแต่ว่าจะต้องตรงเป้าและมีน้ำหนักที่สำคัญ ควรจะรอวันนี้ก่อน
ใช่ค่ะต้องรอดูสถานการณ์วันนี้ค่ะเพราะว่าสถานการณ์การเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนคือคุณเท้งเนี่ยบอกว่าไม่ได้ว่าเห็นต่างหรือคัดค้านเลยซะทีเดียวนะคะเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่มันต้องดูจังหวะการยื่นว่าจะยื่นอย่างไรให้แม่นยำมันเป็นสิ่งที่ต้องประเมินสถานการณ์การเมืองในระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเองอะค่ะเดี๋ยววันนี้วันที่1มันจะมีความชัดเจนเรื่องตัวคดีของนายกที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับหรือไม่รับใช่ไหมคะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไง ว่ายังไง
คือคิดว่าสถานการณ์การเมืองมันยังไม่แน่นอนนะคะ
ประเด็น คือถ้าเกิด ศาลรัฐธรรมนูญ เกิดรับและให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็จะไม่สามารถจะดำเนินการเรื่องนี้นี่ ถ้าฟังจากคุณวันนอร์
ใช่เพราะตัวนายกไม่อยู่ค่ะใช่คุณมนอบอกอย่างนั้นเลย
เราไม่ได้เห็นต่างหรือว่าไม่ได้คัดค้านในเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ151เพียงแต่ว่าจังหวะในการยื่นนะครับยื่นอย่างไรให้มีความแม่นยำมากที่สุดภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องประเมินสถานการณ์ทางการเมืองให้เห็นตรงกันในระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเองตอนนี้ยังมีสถานการณ์ความไม่แน่นอนนะครับว่าตัวนายกรัฐมนตรีจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้หรือไม่นะครับซึ่งการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ151เนี่ยสามารถทำได้เพียงแค่1ครั้งใน1สมัยประชุมต่อ1ปีนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรายื่นตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่ากว่าจะยื่นได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องรอถึงประมาณกรกฎาคมปีหน้าเลยทีเดียวอันนั้นก็สามารถคิดได้ในมุมกลับนะครับว่าตอนนี้ถ้าเรายื่นญัตติไปเนี่ยเราเองก็ไม่สามารถที่จะบอกได้อย่าง 100% ในการตีความว่าตกลงแล้วเนี่ยการยื่นเนี่ยจะเป็นการยื่นอย่างเสียของหรือเปล่านะเพราะนั้นเนี่ยในการประเมินสถานการณ์ณตอนนี้นะผมคิดว่า สามารถที่จะประเมินเวลาอีกสักหน่อยดูสถานการณ์อีกสักหน่อยรอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญรอความชัดเจนอะไรอีกหลายๆเรื่องนะครับแล้วถึงเวลาเนี่ยเราค่อยยื่นอย่างแม่นยำนะครับก็ไม่ได้เป็นการที่จะทำให้เสียเวลาแต่อย่างใดครับ